ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญมันอยู่ที่หัวใจ
นี้และความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี จนทำให้การดำเนินการ
ผู้สาวหน้าศาล จังหวัดสระบุรีผู้บังคับการ ภูธรจังหวัดสระบุรีกลาง ส่งเสริมและรักษาสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย
ค่ะก่อนที่จะเข้าสู่พิธีมอบของที่ระลึกนะคะ ขอเรียนเชิญแขกผู้เกียรติที่สวมเสื้อ
โทษครับรบกวนท่านขยับขยับทางซ้ายนิดนึงครับ
รับหมดรับของที่ระลึกนะครับ
เยี่ยมมากครับ
เอ่อถ่ายภาพหมู่นะครับ
มากครับ
เดี๋ยวจะไปสักเล็กน้อยนะครับ
ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับ
แล้วก็เรียนเชิญผู้กำกับ
และด้านล่างนะครับนักปั่นทุกคนชูมือกดไลค์นะครับค้างเอาไว้ค้างเอาไว้
ครับท่านรอง ขาอ่อนนะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตกล้องดำนะครับ
ตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้
กล้องดำนะคะกล้องดำ
หนึ่งสองสาม
กล้องกลางนะคนใส่เสื้อสีดำค่ะเป็นกล้อง
นี่